นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ สิบ กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันเสาร์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ปีขาน วันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระนะครับ และเป็นวันไหว้พระจันทร์ ของชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ วันนี้เหมาะแก่การมงคลทุกชนิด โฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีคราม สีน้ำทะเล สีกรมท่า สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีเขียว สีตองอ่อน ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ วันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นเพชรคริสตัล พลอยสีฟ้า หินสีฟ้า เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอชดาตบตักถอฐานทบโททอมุตเท่า และนอนเนน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือ ยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือ สอสาราสอบรสีสอเสือหอหีบรอจุราออ่างและหอนกคู่ Mindset วันนี้ พระพุทธองค์สอนเกี่ยวกับเรื่องของการพูดไว้ว่า หนึ่ง ควรพูดเรื่องจริง สอง ควรพูดแล้วมีประโยชน์ สาม ควรพูดให้ถูกจริตกับผู้ฟัง และ สี่ ควรพูดให้ถูกกาลเทศะ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับ ด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทา มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ